ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มาแล้วมาแล้ว โอเค สวัสดี May Day นะคะ สวัสดีวันเสาร์วันแรงงานนะ วันนี้ก็มาแบบปุบปับไม่ได้นัดหมายนัดหมายกันแค่ชั่วโมงเดียวแล้วก็มาเลยนะคะ ก็เดี๋ยวโบขอเช็คเสียงนิดนึงว่ามันโอเคไหม เดี๋ยวโบมานะ แป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ ฮัลโหล มาแล้ว สวัสดีค่ะ อ่า มา รู้เรื่องติดมาอย่างนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวติดข้างในดี อ่ะ ติดข้างในก็ได้ แป๊บนึงความโจ๊ะ มันจะคืดคาดนิดนึงอย่าเพิ่งรำคาญนะ อ่า โอเค มาแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวนะฮะ โอเค ติดอย่างนี้แหละเนาะ ก็สวัสดีอีกครั้งนะคะ อย่างเป็นทางการวันแรงงานแห่งชาติค่ะทุกคน <laughs> ปลุกใจ วันนี้ไปไหนกันบ้าง คิดว่าคงไม่ได้ไปไหนกันนะคะ คิดว่าน่าจะสั่งอาหารมาทานที่บ้านกันรัวรัวรัวเลยใช่ไหม โอเค วันนี้เรามาเริ่มกันที่ Soft Smoky นะคะ ก็คือเรื่องของเรื่องนั้น ดูซิมีปุ่มอะไรบ้างเนี่ย เรื่องของเรื่องนั้นเนี่ย โบไม่ได้แต่ง smoky มานานแล้วเนาะ แล้ววันก่อนก็ได้มีการลองแต่งแล้วรู้สึกว่าเออดีเหมือนกันเนาะ อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนนะคะ เพราะว่าอันนี้มันก็ไม่ค่อยได้แต่ง smoky ส่วนใหญ่ถ้าแต่ง smoky ก็คือไม่ใช่ soft smoky คือจะเป็น smoky แบบจริงจัง แต่ว่าวันนี้เป็น soft smoky นะคะ พร้อมกับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่โบเพิ่งตำมา ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนดีไหมคะ มา เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้โบลงสกินแคร์อะไรมาแล้วเรียบร้อยนะ วันนี้ก็ลองโฟมล้างหน้าตัวใหม่ เจลเป็นเจลล้างหน้าตัวใหม่นะคะ แล้วก็เอ่อสกินแคร์ที่เพิ่งตำมานะคะ ดีมากนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อ้าวมาค่ะ กันแดด ใครมีกันแดดอะไรก็ใช้ไปนะคะ ผสมกับ primer primer วันนี้โบอยากให้ผิว glow นิดนึงอ่ะ เอา primer ตัวนี้แล้วกันนะคะ ผิว glow เนาะ ไปค่ะ ไปเรื่อยๆ ซึบซึบ ซึบ ซึบ วันนี้ก็รอของมาส่งทั้งวันนะฮะ ไม่มา <laughs> ของบอกว่ามาวันนี้ไม่มานะคะ สรุป อันนี้ก็ลงเป็นลักษณะกึ่งนวด กึ่งนวดกึ่งกดลงผิวนะคะ อยู่บ้านก็ต้องใช้กันแดดนะคะ บางทีเรารู้สึกว่า เอ้ย เราไม่ได้ไปไหนก็ต้องใช้นะคะ เพราะว่าแสงไฟเอ่ย แสงแท็บเล็ตอะไรต่างๆเอ่ย มันจะทำให้เราแก่นะ ผิวอะค่ะ มันจะทำให้เราแก่ เออ โบเพิ่งรู้ไปอ่านบทความมานะ เขาบอกว่าแสงอะค่ะ พวกเนี้ย มันไม่ได้หมายความว่าถ้าเราล้างหน้าหรือออกจากบริเวณตรงนั้นแล้วอะ ผิวเรามันจะแบบ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเราเข้าใจว่า อ๋อ ตอนนี้ถ้าเราแบบโดนแสงโดนอะไรอะ ผิวเรามันก็จะถูกทำร้ายใช่ไหม แต่ถ้าเราออกไปจากตรงนี้หรือว่าไปล้างหน้าหรืออะไรเงี้ย ผิวมันก็ไม่ได้ถูกทำร้ายแล้ว เพราะว่าเราออกจากบริเวณตรงนั้นแล้ว แต่จริงๆเราไม่ใช่นะคะ บทความที่โบไปอ่านมาเนี่ยก็คือ เอ่อ ยู วี มันได้ทำลายลงไปแล้วค่ะ มันได้เข้าไปในผิวของเราแล้วใต้แบบผิวข้างในอะไรอย่างเงี้ยนะ ฉะนั้นมันก็ร้ายแรงนะฮะ อ่ะ ต่อกันที่รองพื้นเลย รองพื้นก็ใช้อะไรก็ได้นะคะ โบจะใช้ให้น้อยที่สุดเลยวันนี้ มีการเคาะเบาๆ อันนี้จะใช้ให้น้อยที่สุดนะคะ มีการผสมสีเล็กน้อย เพราะว่าไม่ชอบ ไม่ชอบใช้อะไรที่ขาวไปนิดหนึ่ง เอาออกมาหน่อย รู้สึกจะผสมมากเกินไป อ่า ประมาณนี้นะคะ แต่งแบบเร็วๆ เดี๋ยวโบจะใช้ฟองน้ำเกลี่ย เกลี่ยเกลี่ยลากลากลากเบาๆ เพราะโบต้องการความบางนะ แล้วค่อยกดในจุดบางอย่าง หน้าผากนะคะ หน้าผากค่ะ เปลือกตา อันนี้ลงแบบลวกๆมากเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยมา เก็บรายละเอียดอีกที อันนี้บอกก็จะใช้ ฟองน้ำกดไปก่อนนะให้ทุกอย่างมัน นวลเนียนไปกับผิวนะฮะ โอเค ได้ประมาณนี้แล้ว วันนี้อยากจะให้แก้มแบบ มีความเป็นตุ๊กตานิดนึง เดี๋ยวโบจะลงแก้มแบบ ขวางๆเล็กๆแบบนี้ เป็นจุดเล็กๆ เป็น point makeup เล็กๆ ใช้สีชมพูนี้นะฮะ เนี่ยลงแบบนี้เลยนะ ตรงๆ ขวางๆ สีชมพูตัวนี้เนี่ยมันจะมีความทำให้เราดูอ่อนเยาว์แล้วมันก็ เหมือนจะมีเงา ไม่ใช่เงา มีความฉ่ำนิดนึง สี สีเงินเงินแบบแฝงอยู่นะฮะ เอาเยอะๆนะ เอาเยอะๆ แป้งฝุ่นยังไม่ต้องลงนะฮะ ลงวิธีนี้ก่อน สังเกตว่าโบจะปัด แทบจะตรงเลย อันนี้คือความตั้งใจของลุควันนี้นะคะ เดี๋ยวดูซิ ใช่ เอาแบบนี้แหละ พวงแก้มดุ้งๆแบบนี้ นะฮะ คอนทัวร์กันหน่อย ใช้สีทบอะไรก็ได้นะคะในการ contour เบาๆ ใช้แปรงที่ใหญ่หน่อยนะคะ ต้องการความนวล ก็เลยเลือกใช้แปรงที่ ค่อนข้างใหญ่ แบบนี้นะคะ แล้วโบก็จะใช้ เอ่อ eye prime ไหม eye primer หรือ base หรือ concealer อะไรก็ได้ ลงไปนิดหนึ่งนะคะ ที่เปลือกตา ก็ใช้นิ้วเกลี่ยเกลี่ย ผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้ใช้น้อยๆนะคะ พวกแบบ eye primer อะไรพวกเนี้ยใช้น้อยๆ ไม่ต้องให้เขาแบบ เป็น เป็นเยอะๆอ่ะ ไม่งั้นแบบระหว่างวันบางทีมันเป็นก้อนเนาะ อ่า ต่อไปเดี๋ยวโบจะใช้สีน้ำตาลนี้นะคะ สีน้ำตาลแบบง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ในการลง เปลือกตาไปโดยโรด อือหือ สะใจไหม แล้วโบจะใช้แปรงอีกอันนึงที่มันพลิ้วๆกระจายตัวหน่อยนะคะ เปล่าๆเนี่ย ในการกระจายสี เพื่อไม่ให้มันดูแบบ เป็นเข้มๆเกินไป นี่กระจายสีแบบนี้ ที่เหลือๆก็ลงมาข้างล่างได้นิดหน่อย นี่แบบนี้ให้มันเป็นแต่งตากลมนะคะ ให้มันอยู่ในบล็อกตา อ่า อีกข้างหนึ่ง ทำเหมือนเดิมค่ะ แปรงเปล่าๆเหมือนเดิม ค่อยๆลงไป ค่อยๆทำไปนะฮะ ลงเป็นบล็อกตากลมแบบนี้นะ ที่เหลือๆก็ ลงได้ที่ตาล่างเบาๆ ประมาณนี้ สังเกตว่าตาล่างอะค่ะ มันก็จะไม่ใช่เส้นที่แบบชาร์ป ชัดคมนะ เพราะด้วยความที่แปรงตรงนี้มันค่อนข้างฟูโบอยากได้เส้นที่มันดูแบบ smudgy นิดนึงอะ อ่ะ ต่อไปใช้แปรงธรรมดานะคะ เปล่าๆเลยไม่ต้องใช้สีเพิ่มแล้ว ในการ คัดเกลี่ยเกลี่ย ให้ทุกอย่างมันดูนวล แบบนี้ โอเค โบก็จะเพิ่มความประกิ้งประกังด้วยน้องคนนี้นี่นะคะ ลงวันนี้เดิมโบจะลงที่กลางตาใช่ไหมวันนี้โบจะลงเหลือบมาที่หัวตานิดนึงแล้วก็เกลี่ยลงมาตรงนี้แล้วก็ฟาดขึ้นไปแบบนี้นะคะ มันก็ได้มิติอีกแบบนึงอ่ะ อันนี้โบแบบค้นพบ วิธีการที่แบบอ๋อพอลงในลักษณะแบบนี้รูปตามันก็ สวยอีกแบบแฮะ เนี่ยนะคะ ดันมาที่หัวตานิดนึงใช้ในปริมาณที่น้อยนะคะ ค่อยๆเกลี่ย แบบนี้ ถ้ารู้สึกน้อยเกินไปก็เดี๋ยวเพิ่มนะ ค่อยๆทำ เนี่ยมันจะได้ความแบบ มาลังมาเลืองเห็นปะ นี่มีแวะมาหัวตานิดนึง เห็นไหมคะ มีการแวะมาเปิดไฟหน้าบริเวณหัวตานิดนึง นี่แล้วก็ดันขึ้นไป ดูแบบ ลุคที่ได้นะ เหมือนแบบเหมือนแต่งหน้าเก่งมากอะแต่จริงๆแล้วใช้อุปกรณ์น้อยมากนะคะ เนี่ยมันดูแบบเป็น soft smoky วาวๆ สวย เราสามารถใช้อันนี้อันเดียวกัน ลงที่ หัวตาได้นิดนึง อ่าไม่นิดแล้ว เริ่มเยอะแล้ว ก็เดี๋ยวค่อยๆเกลี่ยนะคะ ถ้ามันเยอะไปอย่างนี้ ถ้าเราเกลี่ยเลยตอนนี้เนี่ยมันเยอะไปเห็นปะ มันก็อาจจะเป็นเลอะเทอะ ก็เดี๋ยวใช้คอตตอนบัดช่วย ค่อยๆเกลี่ย เห็นไหม เยอะจัด ไม่เป็นไรนะคะ เราจะช่วยกันแก้ปัญหาไป อ่า สวยหรือเละคะเนี่ย สวยนะ สวยอยู่นะ สวยอยู่แปลว่าไม่สวยหรือเปล่าคะ อ่า พอได้ละ โอเค เดี๋ยวโบ ใช้แปรงเมื่อกี้ กลับมาทำเส้นดำตรงนี้ คือโบไม่ต้อง ตรงนี้ค่ะ โบไม่ต้องการให้หัวตามันสว่างมาก ชอบให้เหมือนแอบแอบอยู่ใน อยู่ในเส้นอายไลเนอร์สีน้ำตาลที่เราลงไปค่ะ เนี่ยมันก็จะดูแวววาว เนี่ย จบแล้วนะเนี่ย งานตาวันนี้แบบเร็วมาก เหลือแค่ดัดขนตาปัดมาสคาร่าก็คือจบแล้ว ดัดขนตานะคะ อีกข้างหนึ่ง โอเค ปัดมาสคาร่าค่ะ เน้นเฉพาะช่วงโคน ไม่เขียนอายไลเนอร์อะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าอยากให้เป็น soft smoky นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรารอให้เขา แห้งแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาปัดซ้ำนะคะ ขนตาล่างไปโลด ระหว่างรอขนตาแห้งทั้งหลายแหล่นะคะ โบก็จะปัดมาสคาร่าคิ้วเลย นี่เป็นไง จ้าปะ หลังๆก็เริ่มใช้วิธีนี้บ่อยขึ้นนะคะ เพราะเนื่องจากโบมีขนคิ้วใช่ไหม โบก็พอกันคิ้วแล้วเนี่ย เดี๋ยวโบใช้มาสคาร่า ปัดเลย แล้วก็ค่อยเขียนเติมเต็มส่วนที่มันขาดหาย ใช้ตัวนี้นะคะ ไปค่ะ สีโทปนะ น้ำตาลเทา เนี่ยนะคะ พอนางแบงแปรงเล็กเนี่ย หัวเล็กเนี่ย มันก็จะใช้งานง่าย เคลือบทุกเส้นได้ดี แบบนี้นะคะ ไปอีกข้างหนึ่งค่ะ ขนคิ้วมันก็แบบ ตั้ง ยาวนิดนึง สีสวย แล้วก็ เรียงตัวสวยเช่นเดียวกัน เนี่ยนะคะ แล้วโบก็จะรอเขาแห้งนิดนึง แล้วเดี๋ยวค่อยมาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายนะคะ อ่า ต่อ เรากลับมาที่มาสคาร่า ขนตากันต่อ เพิ่มเป็นโค้ดที่สอง เวลาเราจะปัดมาสคาร่าครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม อะไรแบบนี้ค่ะ พอปัดครั้งแรกแล้วปุ๊บเนี่ย เรารอเขาเขาเซ็ตตัวเขาแห้งนิดนึง แล้วค่อยแบบซ้ำโค้ดที่สองมันถึงจะได้ผลให้มันหนาขึ้นนะคะ แต่ก็ย้ำว่าเน้นปัดที่โคนขนตานะคะ ขนตามันก็จะดู หนา ดูเป็นคนมีขนตาเยอะ แบบนี้ โอเค กลับมาที่ คิ้วนะคะ โบก็จะใช้สีโทป โบก็ใช้สีโทปในการ แต่งหน้า ฮัลโหล ใครเข้ามาแล้วทักทายหน่อยนะคะ เติมเต็มส่วนที่ขาดหาย เล็กน้อย วันนี้รู้สึกว่าแต่งหน้าเร็วมากเลย จะเสร็จแล้วนะคะเนี่ย เขียนทีละเส้นนะ คงคอนเซปต์ ยังคงเขียนทีละเส้นนะคะ ค่อยๆเติมไป อีกข้างหนึ่ง ใช้สีทบเช่นเดียวกัน เนี่ยเห็นว่าโบจะเติมแค่ บางจุดเท่านั้น นี่นะคะ ค่อยๆเติมไปน้ำหนักมือก็สำคัญนะคะ สะกิดเบาๆพอเป็นไงใช้ได้ไหมพอแล้วเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาเหลาเหลาสันดั้ง <laughs> อันนี้เหมือนเดิมนะคะ สีทบความหมายคือใช้สีทบเหมือนเดิม เน้นช่วงปลายจมูก แล้วตรงนี้เล็กน้อย เบาๆเบาๆ ดังมายังคะคุณพี่คุณพี่คุณน้อง มาแล้วใช่ไหมคะ ต่อกันที่อันนี้นี่ สติ๊กนะคะ งานดังแด่นดังพุ่งต้องมา เห็นไหม ลงตรงนี้ได้นิดนึง สุขภาพดีนะคะ แสงตกกระทบตรงนี้ได้นิดหน่อย อืม แบบนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะขอเติม แก้มอีกนิดนึง ด้วยสีนี้เหมือนเดิม เติมแบบมี attitude เติมตรงๆแบบนี้เลยนะ มันก็จะได้หน้าแก้มที่สว่างนะคะ สีเนี้ยมันจะให้ความแบบแบ๊วๆและหน้าแก้มที่สว่าง โอเค เห็นชัดไหมเนี่ย อ่า นะคะ สีปาก เดี๋ยวโบขอซับนิดนึง โบทา tint ไว้แล้ว แล้วเดี๋ยวโบจะทาซ้ำอีก โบทา tint สี สีนี้นะคะ สีส้มส้ม อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ละ โอเค tint แบบส้มๆแดงๆ เราจะทาอีกครั้งนึง แดงขึ้นมาทันทีเลย เพราะทาเป็น layer ที่สอง อันนี้อยากได้ feel แบบปากแดงแบบระเรื่อด้านใน อันนี้ด้วยความที่เขาเป็น gel tint เนี่ย เดี๋ยวโบรอเขาแห้งแป๊บนึงนะ ระหว่างนี้เติมแป้งฝุ่นนิดนึง โบใช้แป้งฝุ่นในตลับนี้นะคะ ค่อยๆเติมแค่บางจุดเท่านั้น จุดที่แบบมันไม่ควรมัน เช่น ข้างจมูก จมูกเล็กน้อย ตรงนี้ก็เติมแบบเติมผ่านๆเลยอะ เติมน้อยมากจริงๆนะคะ อ่า ปากแห้งแล้ว มากันที่นี่ เดี๋ยวใช้กลอสตัวนี้นะคะ เขาเป็นสีใสๆนะ โบจะเติมแค่ช่วงกลางปากเท่านั้น เป็นไง เจอปะ เนี่ย มันก็มีความกลางคืนขึ้นมานิดนึง เป็น soft smoky นะคะ กลางวันก็แต่งได้นะ แต่ลุคจัดเต็มแบบนี้โบไม่ได้แบบแต่งนานแหละ soft smoky smoky เบาๆ พอได้ไหมคะ เออ เสร็จแล้วนะเนี่ย เห็นไหม แต่งเร็วไหม อายไลเนอร์อะไรไม่ต้องเลย ใช้อายแชโดว์สีเดียวกับ ไม่ใช่ เดี๋ยวใช้อายแชโดว์หนึ่งสี สีน้ำตาลธรรมดา แล้วก็ตัวนี้อยู่เลยนะคะ เนี่ยมันจะมีความมาลังมาเลือง ปะกิ้งปะกางที่เปลือกตาเห็นไหมโอ้ยลุคนี้ง่ายมากโบค้นพบเมื่อวันก่อนแล้วรู้สึกว่า โอ้ดีจังเลยเธอนะคะ ก็เลยต้องมาแบ่งปันกันสักหน่อยนะคะ วันนี้ก็ เสร็จแล้ว soft smoky ค่ะ ชอบกันไหมคะ ประมาณนี้นะ ปากก็จุยซี่ประมาณนี้นะคะ ไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ แล้วเดี๋ยวมีทริคอะไร มาแชร์อีกนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเรามาไลฟ์กันใหม่นะคะโบมีวิดีโอที่แบบรอตัดอีกเพียบเลยเป็นคลิปความรู้นะคะ ก็เดี๋ยวจะทยอยปล่อยๆสลับกับไลฟ์นะคะ เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้ไม่เบื่อกันเนาะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ไปจริงแล้ว